家庭成员 สมาชิกในครอบครัว 爸爸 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 คุณพ่อ 妈妈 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 คุณแม่ 哥哥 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 พี่ชาย 姐姐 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 พี่สาว 弟弟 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 น้องชาย 妹妹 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 น้องสาว 爷爷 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 คุณปู่ 奶奶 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 คุณย่า 外公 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 คุณตา 外婆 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 คุณยาย 我 我 我 ฉันหรือผม เซี่ยเซี่ยหนีตะกวนขั้น ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย